เอารถคันนี้ก็ปิดแล้วเด้อครับ ลูกค้าโอนจองไว้แล้ว อันนี้ลูกค้าชลบุรีโอนจองไว้แล้วนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา 39,000 ลูกค้าโอนจองไว้แล้ว คันนี้ไอ้เกียร์ออโต้ เครื่อง 1,800 ซีซี แอร์ดิจิตอล คันนี้ก็ลูกค้าโอนเต็มมาแล้ว รอเฮ็ดสี อันนี้ลูกค้าให้เฮ็ดสีนำ คันนี้ก็ติดจอง ลูกค้าก็สิมาเอาวันอาทิตย์มั่งนี่ อันนี้ก็ติดจองไว้แล้ว โอนมัดจำไว้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ คันนี้ก็ได้ รถเกือบสิบ่มีขายแล้วครับ เอามาเท่าใดก็บ่พอขาย ก็สิมีคันนี้ละเข้ามาใหม่นี่ครับ เข้ามาใหม่เมื่อวานนี่ อันนี้เป็นแอร์ดิจิตอล คันนี้ 59,000 ก่อนเฮ็ดสีครับ แอร์ดิจิตอล เครื่อง 1,800 รถสภาพเดิมงามเลย เครื่อง 1,800 นำ ตอนนี้ที่รถยังทันเฮ็ดสีก็มีส่ำนี่แหละครับ แล้วก็คันนี้สิ 79,000 คันนี้ 79,000 เฮ็ดสีล้างภายในให้พร้อม ถ้าซื้อรถนำผมแล้วสั่งเฮ็ดสีนำน่ะ ผมซักภายในให้นำ แต่ว่าคันนี้ทันมีไผเอาเด้อครับเด้อ อันนี้เครื่องดูโอ เครื่องดูโอ เดินหน้า ไอ้เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ 79,000 คันนี้ 79,000 79,000 คือกัน 79,000 คันนี้ก็ยังทันมีไผเอา เกียร์ออโต้คือกัน 79,000